สวัสดีครับผมที่เรื่องเกม Story to Tell Run Away และผมก็เป็น ซีรีส์เกมในเดียวกับ Fear to Fathom เลยนะครับผมที่จะเป็นเรื่องราวที่สยองขวัญนะครับผมก็จบไปตอนนะครับผมซึ่ง ไอซีรีส์ Story to Tell เนี่ยมันมีออกมาสองตอนแล้วนะครับผมตอนแรกเนี่ยเป็นตอนฟรีนะครับก็คือตอนนี้แหละ Run Away นะครับอีกตอนนึงเนี่ยเป็นชื่อว่า Down Hill Cemetery นะครับก็เป็นตอนที่สองซึ่งเสียตังค์นะครับผมก็ก็เหมือน Fear to Fathom นะครับทุกอย่างเลยนะครับแต่มาดูกันว่าแนวเกมเนี่ยมันจะเหมือนจะเหมือนกันไหมนะเพราะว่า Fear to Fathom เนี่ยจะเน้นเรื่องของคนนะครับส่วนเรื่องไอซีรีส์เนี่ยผมไม่รู้ว่าเน้นเน้นคนหรือเน้นผีนะ ยังไม่ได้อ่านเลยนะครับไปดูด้วยกันนี่แหละพร้อมกันนี่แหละครับไป Story Tale Run Away ครับ Let's go ได้วิ่งชัวร์วันนี้กู Light off checkpoint checkpoint นี่แต่ว่าก็น่าอยู่นะ นี่ครับ Story Tale เนี่ยเป็นเรื่องราวจิตวิทยาสยองขวัญนะครับผมที่เอามาจากความฝัน ของผู้พัฒนา ความฝัน แต่ว่าไม่น่าใช่คนและอาจจะเป็นผีด้วย ซึ่งแต่ละแต่ละตอนจะมีความแตกต่างกัน ซึ่งตอนใหม่ๆเนี่ยจะออกมาเร็วนี้ ตอนนึงเนี่ยตอนนี้เนี่ยประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะครับความยาวนะ ไป เล่นเลยดีกว่า เมื่อตอนที่ห้าสิงหาคมมันเริ่มขึ้นเมื่อตอนที่พ่อแม่ของผมเนี่ยได้ออกจากบ้านไป ทำธุรกิจ ไปเที่ยวธุรกิจไปทำแบบทำธุรกิจที่ต่างจังหวัด ผมก็เลยได้อยู่ที่บ้านของคุณ คุณปู่คุณย่า แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ย ผมเนี่ยพวกเขาเนี่ยได้ออกไปทานอาหารเย็นผมก็เลยอยู่บ้านคนเดียว นั่นแหละครับ เรื่องเหมือนเกิดขึ้นเมื่อตอนห้าสิงหาคมมันเอง ผมเพิ่งผมเพิ่งมาถึงบ้านเนี่ยผมเหนื่อยมากเลยตอนอยากจะไปนอนแล้วตอนนี้นอนที่โซฟา มีไฟฉายด้วยเหรอมันช่วยไฟฉายอยู่ในบ้านเลยนะ เปิดเลยบ้าง แอบประตูบ้านแล้ววะ แต่ว่าเปิดเป็น F ได้นะครับไฟฉายแล้วไฟฉายอยู่ในบ้านเอองงงงกัน ก็ดีแล้วนะครับมันจะไม่มืดเกินไป ห้องครัวนะครับผม สำรวจก่อนดีกว่า บ้านแบบ modern นะสไตล์ตะวันตกมีห้อง กินข้าว ที่น่าอยู่ว่ะ โคตรจะน่าอยู่แต่ห้องไม่ค่อยมีแต่บ้านไม่ค่อยมีเลยนะ เฟอร์นิเจอร์น้อยมากนะครับไปนอนบนโซฟา left click left click เพื่อสลับ sleep sleep ผมตื่นขึ้นมาตอนประมาณสองทุ่มผมหิวมากเลย ผมก็เลยผมมีมักกะโรนีอยู่ในตู้เย็น What อ๋อผ้าไม่ปีไม่ใช่ ในตู้เย็นปะ เอามักกะโรนีมา ผมต้องอุ่นมักกะโรนีแล้วล่ะ ไมโครเวฟครับ รอไป ระหว่างรออยู่ต้องมีแน่ๆกูบอกเลย โอ้ได้แล้ว ได้ไหมเหรอแล้วก็กินครับผม ผมต้องกินมันที่ ห้องนี้แหละ กินเลย Back room Back room คืออะไรห้องหลังเหรอ หรือว่ากินที่โซฟา อะไรคือ back room วะ ภาษาอะไรเนี่ย <laughs> Back room โซฟาปะไม่น่าใช่นะ ห้องแน่เลยห้องห้องตัวเองเหรอ ใช่เหรอ กินข้าวห้องตัวเองเหรอ ไม่น่าใช่ กินที่ไหนอะ ว้าว shit กินห้องตัวเองอะนะ เปิดประตูได้ เปิดไม่ได้ อืม นี่ก็เปิดได้หมดเลย ห้องบนเหรอ ห้องอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโหล แปลกๆแล้วเกมนี้ทำไมบ้านมันมีอะไรเยอะแยะวะ ลูกกินข้าวอย่างเนี้ย ฮัลโหลกูกินข้าวไม่ได้ให้กินข้าวก่อนเลยนะนะ นะ โซฟาไม่ค่อยมีเฟอร์นิเจอร์ก็ไม่ค่อยจะมี แค่แค่โซฟาเนี่ยก็ใหญ่ ใหญ่พอแล้ว ห้องนี้มั้งนี่ห้องเราดิใช่ไหมล่ะห้องนอนเราอะ แต่มันกดอะไรไม่ได้เลยว่ะทุกคน ใช่เหรอ ห้องหนังเหรอ อันนี้เหมือนเป็น อาหารอาหารอร่อยมากเลย นี่เป็นน่าจะเป็น YouTube ของคนสร้างนะครับ ว้ายเฮีย ไอสัตว์มึงจะบ้าเหรอ ไอ้ไฟถูกตัดอะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงบ้าเหรอ มึงโผล่มาเยอะเหรอ ผมเริ่มเห็นภาพหลอนแล้วล่ะ ไอ้เหี้ย มันก็มียาอยู่ในอาหารเลยอะ เอาจริงเหรอ ยาในอาหาร ไม่รู้ว่าอะไรเพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย แต่ผมต้องไปดูทีวีอีกรอบนึง ดูทีวีลงอีกกับเพื่อน What ดูทีวีแม่งเลยสัตว์ ดูไม่ได้อะ ไม่รู้กดกิ่งครับ ไม่เอาคุณไม่คุณไม่เปิด ห้องอะไรเนี่ย เสียงอะไรวะ เสียงกิ่งเหรอ ต้องไปไหนอะ ประตู คุณเป็นใครอะอ๋อนี่คือประตูห้องเรานะครับประตูบ้านเรา ผู้ชายข้างนอกเดี๋ยวบอกว่าเปิดประตูนะคุณเป็นเราบอกเราก็บอกว่าคุณเป็นใครอะ กูบอกให้เปิดประตูไง ถ้ามึงไม่เปิดแล้วก็กูจะเปิดเอง ผมคิดว่ามัน มันแค่น่าจะแก้ผมมากกว่า ไม่ใช่เข้าข้างในข้างในได้หรอก กูเข้าได้วะเพื่อน ใช่ไหม ก็เลย ดูทีวีต่อ โอเค ชิลเนาะ ไอสัตว์มันก็ชิลเกิน เอ้ย แล้วมาเปิดไฟอีกรอบนึงอะ บ้าไปเนี่ย เฮ้ย มึงจะบ้ากูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยไปเถอะ ไปไหนไอ้สัตว์ออกมา ออกมา ไอ้เวรเลย โอ้ย ประตูมาดิ เฮ้ยไป โอเคออก ผมวิ่งไปที่ตำรวจสถานีตำรวจ ผมอธิบายว่าเป็นคน ผมอธิบายตำรวจว่าสถานการณ์เป็นยังไงเขาให้น้ำแล้วก็ใบใหญ่ให้ผมกินตำรวจก็เลยมาตรวจที่บ้านผมตำรวจไม่เคยเจอคนคนนั้นเลย แต่ที่ผมรู้เนี่ย ที่ผมหวังเนี่ยก็คือมันจะไม่เกิดขึ้นอีกรอบนึงไม่มีทางเกิดขึ้นอีกแล้วผมกลัวมากเลย เอาไว้เล่นนะครับจบแล้วครับกับ Story Tale Run Away นะครับตอนแรก เหี้ยน่ากลัวเนี่ย jump scare หนักเหมือนกันนะ <laughs> jump scare หนักมากนะครับแต่เกมมันทุนต่ำนะครับผมว่าทุนต่ำกว่า Fear Fathom อีก แม่งเลย ตกใจไม่เกม jump scare นี่หว่า <laughs> นี่คือตอนแรกนะผม Run Away นะผมก็น่ากลัวดีนะใช้ได้เลยนะครับ สำหรับเกมฟรีนะมันคือเกมฟรีนะครับ เดี๋ยวมีตอนที่สองด้วยนะครับผมที่ผมซื้อมาแล้วตอนที่สองนะครับก็เดี๋ยวจะลองเล่นดูว่าตอนที่สองเป็นยังไงนะว่ามันจะดีหรือเปล่านะครับแต่ตอนแรกเนี่ยผมว่ายังได้อยู่นะก็ ก็ไม่แย่นะครับไม่แย่ไม่ดีมากแต่ก็ไม่ได้แย่นะก็ถือว่าทำผมกรี๊ดได้อยู่นะครับน่ากลัวดี jump scare อัดหน้ากูนะครับอัดหน้ากูเลย <laughs> นี่เหมือนเกมนี้กันนะผมไว้เจอกันใหม่ episode หน้ากันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ see you เจอกันครับผม บ๊ายบายคุย